ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครศรีธรรมราชมีการจัดโครงการส่งเสริมประสานความร่วมมือด้านความยุติธรรมสร้างความเข้าใจที่ตรงกันระหว่างหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมครับ ที่โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนนครศรีธรรมราชนางสาวชัยลักษณ์พิรังคะประระยะผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดนครราชสีมาช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานเปิดการจัดการอบรมโครงการส่งเสริมประสานความร่วมมือด้านการยุติธรรมของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมประจำปีนี้นะครับโดยมีหน่วยงานยุติธรรมเนี่ยเข้าร่วมครับ
โดยกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมประสานความร่วมมือด้านการยุติธรรมของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะให้มีแนวทางการปฏิบัติงานที่ตรงกันซึ่งก็จะช่วยขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์สร้างยุติธรรมการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็เป็นการพัฒนาเครือข่ายสร้างความร่วมมือด้านกระบวนการยุติธรรมอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพอีกทางยังช่วยให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานเพื่อให้มีการประสานงานระหว่างหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดนั่นเองค่ะ
อืม อืม
อ่ะทีนี้นะคะ